สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพุธที่หกธันวาคมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็รายการศึกพลังใหม่นะครับที่เวที ราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับสลาวุธบังหมัดคลองตันนะครับเจอกับเพชรอนุวัฒน์ต่อแย้มสวนนะครับ ก็คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกนะครับเจ้าสลาวุธเนี่ยสามไฟหลังนี่แพ้รวดเลยนะครับมีแพ้น็อกเจ้าโชคดีนะครับแพ้โฟวิวแล้วก็ไปแพ้เพชรมาลัยนะครับอ่ะคู่นี้ยังชอบไปที่สลาวุธนะครับแพ้มาวันนี้น่าจะปลดล็อกแจ้งเกิดได้นะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับเจอกับปานเพชร วันชัยยิมนะครับเพชรกันตังเจอกับปานเพชรนะครับก็สู้กันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับคู่นี้เพชรกันตังเนี่ยประเภทมวยจังหวะฝีมือนะครับมวยซ้ายนะครับผลงานก็มีแพ้ศิลปะชัยนะครับแพ้น็อกเจ้าศิลาเงินนะครับแล้วก็ไปแพ้น็อกเจ้าซามูไรนะครับสามไฟหลังเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับปานเพชร วันชัยยิมนะครับก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าเพชรบัวขาวนะครับชนะสำออยน้อยนะครับแล้วก็ชนะวาเลนไทน์นะครับแต่ปัญหาของปานเพชรเนี่ยก็คือหายไปนานนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรกันตังนะครับเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับสองคมสอสมหมายนะครับเจอกับเจ้าสิงห์ธนวัฒน์นกยินลาดกระบังนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ สองคมประเภทมวยเตะต่อยนะครับวงในก็มีลูกขวางหน้านะครับ ผลงานนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่สี่เจ้าหนึ่งอุบลนะครับแพ้สมิงเดชแล้วก็ไปชนะน็อกตีโต้นะครับ ขณะที่สิงห์ธนวัฒน์นะครับก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่สองเจ้าพิชิตชัยนะครับแพ้น็อกคัมแบ็กนะครับแล้วก็แพ้ประกายเพชรโหผลงานเนี่ยไม่แตกต่างเกยกันเลยนะครับผีเน่ากับลงผุเลยนะครับแต่ว่าคู่นี้ยังชอบไปที่สองคมนะครับสองคมสอสมหมายนะครับส่วนคู่เอกนะครับสิงห์โดมทองนกกินลาดกระบังนะครับเจอกับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับก็สู้กันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์สิงห์โดมทองก็เป็นเพชรมวยจังหวะฝีมือครับวงในดีปล้ำตีแข็งแรง ไอ คิว ดีชกฉลาดนะครับผลงานสามไฟหลังเนี่ยสดมากๆเลยนะครับก็มีชนะเจ้าฮวนกระดอนนะครับชนะแลมบองแล้วก็พลิกชนะเพชรแสนแสบนะครับเพิ่งซื้อบ้านหลังละสี่ล้านมานะโอ้ขวัญกำลังใจเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรลำพูนนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ก็มวยจากลำพูนนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับวงในก็มีลูกขวางหน้านะครับ ผลงานนะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้ตวงทรัพย์นะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะโล่เงินแล้วก็เจ้าชนะเจ้าซันโวนะครับสามไฟหลังเนี่ยแพ้หนึ่งชนะสองนะครับขณะที่สิงห์โดมทองสามไฟหลังชนะรวดเลยวันนี้ชอบไปที่สิงห์โดมทองนะครับ <coughs> ขวัญกำลังใจน่าจะดีดีเยี่ยมเลยเพราะว่าเพิ่งซื้อบ้านมานะครับส่วนคู่ที่ห้านะครับ ฟีโน่ชอเก็บวีนานะครับเจอกับแสนเมืองน้อยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยสิบห้านะครับเจ้าฟีโน่เนี่ยไฟล่าสุดก็มี แพ้น็อกยกที่สามเจ้าเลิศศิลามานะครับขณะที่แสนเมืองน้อยนะครับไฟล่าสุดก็แพ้น็อกเจ้าลุงลุงพานุมานะครับคู่นี้ชอบฟีโน่นะครับแล้วก็คู่ที่หกนะครับเส้นชัยบุรณามวยไทยนะครับเจอกับสิงห์ฮอนด้านะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเส้นชัยนะครับ ส่วนคู่รองนะครับตะวันลุ่งต่อแย้มสวนนะครับเจอกับเพชรพิรพลพอเพิ่มทรัพย์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าตะวันลุ่งนะครับตะวันลุ่งต่อแย้มสวนนะครับส่วนคู่เอกนะครับขุนไกรสอวังเสือนะครับเจอกับพร้อมยออันดามันนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับขุนไกรก็มวยประเภทฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับมีหมัดมีศอกเสริมนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับมีแพ้แพ้เพชรนายาสองไฟเลยนะครับแล้วก็ไปชนะเจ้าประตักหินนะครับขณะที่คู่ชกนะครับพร้อมยออันดามันนะครับก็มวยเข่านะครับมวยเข่าหมัดหนักศอกอันตรายนะครับผลงานก็มีแพ้เพชรตาเสือนะครับแล้วก็ไปแพ้น็อกเจ้าซันเดย์ นี่คือผลงานของเจ้าพร้อมยออันดามันนะครับคู่นี้ชอบที่ขุนไกรนะครับขุนไกรสอวังเสือนะครับมวยชอบผมวันนี้นะครับสามตัวนะครับช่วงแรกสองคมสอสมหมายนะครับแล้วก็สิงห์โดมทองนกยินลาดกระบังนะครับส่วนคู่เอกนะครับชอบไปที่ขุนไกรสอวังเสือนะครับนี่คือมวยชอบทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินทางช่อง เจ เค สิบแปด นะครับก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทางทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ